พระเอกช่อง 3 ตามจีบปรางกัญญ์ณรัณยืนยันไม่มีผีผลักปิดประตูจิ้นปั้นจั่นยันแค่พี่ชาย เป็นสาวเนื้อหอมจริงๆสำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณแถมแฟนคลับยังเชียร์ให้จิ้นกับพระเอกคนสนิทอย่างปั้นจั่นปรมะที่มีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะจนหลายคนมองว่าคู่นี้จะสานสัมพันธ์กันแล้วจริงๆหรือไม่และล่าสุดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 สาวปรางก็ได้ออกมาเปิดใจว่าหัวใจสีขาวแฮปปี้ชีวิตโสดและขอโฟกัสกับงานมีเวลาทุ่มให้งานมากขึ้นจริงๆอย่างที่คนพูดว่าถ้าโสดแล้วงานจะรุมตอนนี้มีหลายโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะมากสำหรับเรื่องจิ้นกับปั้นจั่นนั้นเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่าการันตีไม่มีผีผลักแน่เพราะรักเขาเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วมองเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่รู้จักกันดีมากๆพร้อมเล่าขำๆอีกด้วยว่างดแนะนำเพื่อนสาวให้ปั้นจั่นเพราะดีเกินไปแต่เป็นเพื่อนเรานะที่ดีเกินไปส่วนที่ปั้นจั่นออกมาบอกว่ามีพระเอกช่อง 3ที่แอบชอบแล้วก็ตามจีบสาวปรางก็ได้เปิดเผยว่าขอไม่ตอบว่าเป็นใครยินดีให้ปั้นจั่นคอยสกรีนให้ไม่ได้ปิดใจหากใครจะเข้ามาก็ยินดีให้จีบแต่ตอนนี้ไม่ได้รีบอยากใช้ชีวิตโสดให้คุ้มก่อนในรอบ10 ปี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย